ผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งในในกลุ่มงานขนส่งของผมเนี่ยแหละนะครับ เขาบอกว่าเขารับ คนขับรถที่มีใบขับขี่ทสี่ ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกานะครับ เงินเดือนนะครับสตาร์ทหนึ่งแสนบาทขึ้นไปนะครับ ยังไม่รวมค่าเที่ยว หมายความว่าเราจะได้ค่าเที่ยวเพิ่มเติมจากเงินเดือนที่ได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมา พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของจุดสูงสุด ในอาชีพของงานขนส่งนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าการที่เรา ทำงานไม่ว่าจะสายงานไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆ ผมว่าเราควรจะมีวิสัยทัศน์นะครับ ที่จะมองว่า มันจะนำพาเราไป ที่จุดไหนนะครับ และจุดไหนเป็นจุดสูงสุดในอาชีพการทำงานในสายงานของเรานั่นเอง ผมมีความรู้สึกว่าการที่เรามีวิสัยทัศน์ ต่ออาชีพที่เรากำลังทำอยู่นะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย เพราะว่า ถ้าเกิดเรา ทำงานไปโดยที่เราไม่รู้เป้าหมายนะครับ ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่จุดไหน มันก็จะทำให้เรานะครับ เหมือนกับว่าไปทำงานวันๆนะครับ ไปทำงานวันๆเสร็จกลับบ้านนอนนะครับ เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆ มันทำให้เราเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไร้ทิศทางนะครับ ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายนะครับ มันจะทำให้เรามีแรงผลักดัน มีแรงกระตุ้นนะครับ ในการที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีกว่านะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็ได้ตกผลึกทางความคิดนะครับ ที่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ มีความสนใจที่จะที่จะเข้ามาทำงานในสายงานของการขนส่งเนี่ยนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับ เราอยากจะไปในจุดสูงสุดของเป้าหมายของงานนี้นะครับ เราจะมีเส้นทางไหนให้เราได้เดินบ้างนะครับ ซึ่งเส้นทางที่ผมนะครับ คิดเอาไว้นะครับ ที่ผมได้ตกผลึกเอาไว้เนี่ย มีหลักๆอยู่สามเส้นทางด้วยกันนะครับ เส้นทางที่หนึ่งนะครับ คือการที่เราเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งต้องบอกเลยว่า คนทำงานหลายๆคนนะครับ หรือแทบทุกคนเลยนะครับ มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งการที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการในสายงานของการขนส่งเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีบริษัทเป็นของตัวเองนะครับ แล้วเราก็หารถเข้ามาร่วมวิ่งในบริษัทเรา ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องมีมีงานที่จะแจกจ่ายให้กับรถนะครับ โดยที่เรานั้น ก็ไม่ต้องมาลงแรงและไม่ต้องมาขับรถ ไม่ต้องมาส่งของแล้ว เราก็ใช้ทักษะในด้านของการบริหารงานนะครับ บริหารรถนะครับ จัดส่งไปตามหน้างานต่างๆครับ คอยดูแลรถต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่ง เราก็จะกินเปอร์เซ็นต์จาก รถที่เข้ามาวิ่งร่วมกับเรา เหมือนที่ตอนนี้ผมนะครับวิ่งกับบริษัท ซึ่งบริษัทก็จะจะได้เปอร์เซ็นต์จากรายได้ของผมไปนะครับ ในเส้นทางที่หนึ่งนี้เป็นเส้นทางที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ ทุกอาชีพแหละอยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า เราทุกคนไม่ได้เหมาะกับการจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แล้วในตัวผมเองเนี่ย ผมจะไม่เลือกเส้นทางที่หนึ่งแน่นอน เพราะว่า ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบบริหารคนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ในการทำงานในเรื่องของการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ซึ่งพอผมไปทำแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ เพราะว่าการที่เราต้องบริหารคนเนี่ยมันปวดหัวมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือการบริหารคนเนี่ยเราต้องคุมคนให้อยู่ครับ เราต้องมีบารมีระดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่ง พอเรามามองตัวแล้วว่าเรามีบารมีในการคุมคนทำให้คน อยากทำงานให้กับเรานะครับ หรือว่าเรามีทักษะในเรื่องของการดูแลรถดูแลหน้างานต่างๆ ในการบริหารจัดการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เรามีไหม ถามว่ามีไหมก็พอมีแต่ว่าถามว่าชอบไหมไม่ชอบนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเส้นทางที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆเป็นคนที่ชอบบริหารจัดการนะครับ ชอบดูแลคนดูแลรถคุมคนคุมทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะครับ ในการทำบริษัทเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่การขับรถส่งของแค่นี้แล้วมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย มีทั้งเรื่องบัญชี เรื่องของการหาลูกค้าหารายได้เข้าบริษัทนะครับ เรื่องของการทำภาษีอะไรพวกนี้เราต้องรู้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันไม่เหมาะกับตัวผมนะครับ แล้วก็ผมก็คงจะไม่เลือกเส้นทางนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ชอบและอยากทำงาน ในด้านของสายงานบริหารเนี่ยนะครับ อาจจะมองเป้าหมายในจุดนี้ไว้เป็นทางเลือก ในการที่จะประสบความสำเร็จในสายงานขนส่งก็ได้ จุดสูงสุดในเรื่องที่สองนะครับ ก็คือเราจะเป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่างานที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับ ต้องเป็นงานที่ วิ่งระยะไกล แล้วก็มีงานต่อเนื่องอย่างน้อยนะครับ เดือนละ สิบห้า ครั้งนะครับ ซึ่งงานที่วิ่งระยะไกลเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเป็นงานที่เรา ขนส่งต่างจังหวัดแหละครับ ว่าง่ายๆ ผมก็มีคนรู้จักนะครับที่ ประสบความสำเร็จ ในการที่วิ่งงานต่างจังหวัดอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันไม่ง่ายนะครับ การที่จะมีงานต่างจังหวัดวิ่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ ฉะนั้น นะครับ มันอยู่ที่โอกาสและจังหวะเวลาแล้วก็ทักษะเสริมต่างๆนะครับ ที่ที่เราจะนำเข้ามา เสริมในการขับรถของเรานะครับ อย่าง คนที่ผมรู้จักเขาวิ่งงานต่างจังหวัดเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า เที่ยวนะนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเขาวิ่งไกลนะ คือวิ่งระยะไกลแบบ ไปสตูลไปสงขลาไปภูเก็ตไปแม่สายไปอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งเที่ยวหนึ่งออกไปก็เฉียดเฉียดหมื่นหรือว่าหลักหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะ เดือนหนึ่งรายได้ของเขาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนบางเดือนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า นอกจากทักษะที่เรามีในเรื่องการขับรถแล้วนะครับ ความทะเยอทะยานนะครับ เรื่องของเอ่อทักษะในการ หางานนะครับ ความกระตือรือร้นต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ต้องมีเข้ามาเสริมด้วย เหมือนกับคลิปที่ที่ผมได้ได้ได้พูดไปเมื่อเมื่อ ช่วงที่ผ่านมาครับในเรื่องของทักษะเสริมนะนะครับ ซึ่งผมก็วางเป้าหมายในในจุดที่สองเนี่ยผมก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ในงานที่ผมเจอเนี่ยนะครับ มันจะเป็นงานวิ่งกลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งการที่วิ่งกลางคืนเนี่ย ร่างกายของผมมันไม่พร้อมนะครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีต่างๆ ที่จะ หาเส้นทางใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะสามารถสร้างรายได้ณตรงนี้ได้นะครับ ให้ใกล้เคียงใกล้เคียงกับกับกับคนที่ผมรู้จักอยู่นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่ผมวางเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดผมจะใช้รถคันนี้แล้วก็รับงานเองหรือว่าหางานต่างจังหวัดวิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จในมุมมองของผมนะ ผมว่ามีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะครับ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ หลังหักค่าใช้จ่ายคือว่าหลังหักค่าน้ำมันนะครับ หักค่าเสื่อมสภาพรถ นะครับ สองอย่างนี้นะครับ ถ้าหักสองอย่างนี้ออกแล้ว ได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท ผมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่ใช้รถกระบะตู้ทึบของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ในเส้นทางที่สามนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผมเพิ่งเจอด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ตอนนี้อยู่ในใจผมและ ผมคิดว่าผมอยากจะไปเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางที่สาม คือขยับรุ่นรถนะครับ จากการที่เราทำขนส่งแล้วเราขับรถกระบะตู้ทึบนะครับ ก็อยากจะขยับรถให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นในที่นี้คือขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ หมายความว่าผมมีความใฝ่ฝันนะครับ อยากที่จะไปขับรถระดับ หกล้อ สิบล้อ สิบแปดล้อนะครับ รถเทรลเลอร์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งรายได้มันก็มีความน่าสนใจอยู่มากๆเลย จุดประกายของผมเนี่ยนะครับ ผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งในในกลุ่มงานขนส่งของผมเนี่ยแหละนะครับ เขาบอกว่าเขารับ คนขับรถที่มีใบขับขี่ทสี่ ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกานะครับ เงินเดือนนะครับ สตาร์ท หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ ยังไม่รวมค่าเที่ยว หมายความว่าเราจะได้ค่าเที่ยวเพิ่มเติมจากเงินเดือนที่ได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วด้วยนะครับ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมาก แล้วก็ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ การที่เราจะไปเป็นคนขับรถบรรทุกที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ภาษาก็ต้องได้ ทักษะก็ต้องพร้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยวางเป้าหมายไว้ว่า โอเค ผมอะ อยากจะทำตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะต้องพยายาม เรียนขับรถบรรทุกนะครับ แล้วก็เรียนภาษา เรียนภาษาเสร็จไม่พอนะครับ คุณต้องสอบภาษาด้วยนะนะครับ สอบ ไอ เอล นะครับ สอบ ไอ เอล สอบ โทอิค สอบอะไรพวกนี้ แล้วก็ให้คะแนนมันผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเขานะครับ ในการไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่ว่าในในในบางบางที่นะครับ ก็อาจจะไม่ใช้ทักษะภาษามาก แต่ว่าผมคิดว่าถ้ามีติดตัวไว้มันก็ดีอ่ะ เพราะว่าเราอยู่อยู่ประเทศของเขา แล้วเราสื่อสารภาษาของเขาได้นะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ในใจของผมแล้วเนี่ย ผมอยากไปเยอรมันนะนะครับ ผมชอบประเทศเยอรมันนะครับ จริงๆมันก็ มีหลายๆเรื่องที่ผมชอบนะครับ ในเรื่องของภาษาเนี่ย ผมว่าภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่เท่มาก แล้วก็ ทีมฟุตบอลที่ผมเชียร์นะครับ ก็อยู่ประเทศเยอรมันนะครับ ผมเชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะ <laughs> นะครับ ก็อยู่ประเทศเยอรมันนะครับ แล้วผมก็ ชอบ ชอบ culture ชอบความเป็นเยอรมันในหลายๆเรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอผมมาคิดดูแล้วว่าผมมีโอกาสที่จะไปทำงานที่ประเทศเยอรมันไหมนะครับ ผมคิดไปคิดมาแล้วมันคงยาก เพราะว่า ภาษาเนี่ยพื้นฐานผมไม่มีเลยนะครับ ผมจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะ เรียนภาษา ในสิ่งที่เราพอจะมีพื้นฐาน น่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยปักหมุดไว้ที่ภาษาอังกฤษแหละ ส่วนจะไปประเทศไหนนะครับ ส่วนจะไปประเทศไหนเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้ที่เล็งๆเอาไว้นะครับก็น่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ ประเทศออสเตรเลียเนี่ย ผมเห็นในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube นี่แหละนะครับ ที่มีคนขับรถบรรทุกอยู่ต่างประเทศเนี่ย ที่ผมสนใจก็คือว่าพวงมาลัยอยู่ขวามือนะครับ พวงมาลัยอยู่ขวามือเหมือนประเทศไทยนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปเนี่ยก็คงไม่ต้องปรับตัวมาก ถ้าเราขับรถบรรทุกที่ประเทศไทยได้นะครับ และอีกอย่างน้องสาวผมก็เคยทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ ก็น่าจะพอมีประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำกับผมได้ ถ้าเกิดผมจะไปจริงๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสามเส้นทางที่ผม ตกผลึกในความคิดนะครับ ว่าจุดสูงสุดในสายงานขนส่งเนี่ยมันจะไปในทิศในทิศทางไหนนะครับ สาเหตุที่ผมตอนนี้ผมมองในเส้นทางที่สามเป็นหลักเนี่ยนะครับ ขับรถบรรทุกต่างประเทศนะครับ ที่ผมมองเส้นทางนี้เป็นหลักเพราะว่า ลักษณะของผมนะครับ ผมเป็นคน introvert นะครับ introvert เนี่ยคือคนที่ ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆนะครับ ไม่ชอบที่จะทำงานขึ้นตรงกับใครเยอะๆนะครับ แล้วก็ชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ มีสมาธิมีพลังต่างๆในการที่เราทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าเกิด เราต้องไปบริหารคนต้องไปทำงานกับคนเยอะๆ เป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทอะไรพวกนี้มันจะไม่เหมาะกับตัวเราเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจุด สูงสุดของคนที่ ทำงานในตำแหน่งหน้าที่ของการขับรถเนี่ยจุดสูงสุดมันอยู่ที่ตรงไหน มันก็คือการขับรถบรรทุกที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายอันสูงสุดที่ผม หวังเอาไว้แล้วกัน ฝันเอาไว้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้ไปก็คงต้องค่อยๆฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ อาจจะต้องเริ่มขับรถบรรทุกที่ประเทศไทยก่อนนะนะครับ เป้าหมายที่ผมวางเอาไว้เนี่ยก็ อันดับแรกก็เรียนขับรถบรรทุกก่อนแหละ เดี๋ยวหาที่เรียนนะครับ ที่สอบใบขับขี่ทสี่นะครับ การที่เรา สามารถสอบแล้วก็ขับรถในลักษณะของใบขับขี่ทสี่ได้เนี่ย มันก็คือ skill สูงสุดของการขับรถ ทางบกในประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราขับทสี่ได้ เรามีใบขับขี่ทสี่เนี่ยรถยานพาหนะทุกอย่างนะครับ เราขับได้หมดนะครับ ที่เป็นยานพาหนะทางบกนะครับ ก็เนี่ยแหละนะครับ เป็นเป้าหมายของผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการที่เรามีความใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็มี มีวิสัยทัศน์ในการทำงานนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังสนใจจะมาทำงานในสายงานขนส่งนะครับ หรือว่ากำลังทำงานในสายงานขนส่งอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ลองมองอนาคตของตัวเองว่า อาชีพที่เราทำอยู่นะครับ มันจะนำพาเราไปที่จุดไหนนะครับ และเราอยากจะเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในสายงานนี้ในลักษณะไหนนะครับ โอเค ก็ ชวนคุยกันสบายๆนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลย เพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ